ครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับปลั๊กนะครับผมวันนี้ปลั๊กมาปล่อยรถฟอร์ดตัว Everest ครับผมบอกเลยว่าเป็นรถ PPV ที่สมรรถนะดีที่สุดเลย เท่าที่เคยลองสัมผัสมาครับผมวันนี้ผมมาอยู่กับพี่สรนันท์ลูกค้าสุดพิเศษคนนี้ที่มาอุดหนุนกับปลั๊กในวันนี้ครับผมพี่สรนันท์ จากวันที่เราเจอกันวันแรกเนี่ยจากวันที่เราดูรถเลือกรถกันเนี่ยรถคันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ก็เป็นรถที่ ขั้นหนึ่งที่ฝันอยากจะครอบครองอยู่แล้วครับ
ฝันจะครอบครองเลยนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าชื่อเสียงแล้วก็สมรรถนะของเขานี่ก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกนะครับครับแล้วก็มาดูที่
ครับ
Perfect Car ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มาเจอมีหลากหลายรุ่นให้ดูผมก็เจาะจงเลย
อ๋อ
รุ่นนี้เลยแล้วก็มาดูสภาพรถ ดีมากครับ
ครับ
ครับ
จะขออนุญาตนะพี่จากที่เราเลือกกันมาเราเลือกกันมาหลายคันมากเลยแล้วเรามีการทดลองขับกันด้วยเราสามารถดูกันได้ดูหลายคันได้แล้วก็ทดลองขับกันได้อันนี้จริงไหมพี่
จริงครับจริงอันนี้เอาไป
จริงเนาะ
test ได้เลยเพราะว่าทางคุณปาร์คก็ บริการถ้าสนใจคันไหนก็เอากุญแจมาไป
ครับ
test ได้เลย
ไปเทสกันได้เลยนะพี่
ไป test เครื่องยนต์ช่วงล่างแล้วก็สมรรถนะ
ครับ
ฟังก์ชันต่างๆได้เลยครับครับ
อืมครับแล้วอันส่วนไหนที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยอันเนี้ยก็มีการเก็บให้เนาะพี่เนาะ อย่างบางอย่างที่มันมีอะไรนิดหน่อยเราทำให้เหมือนรถใหม่ให้เลย
ใช่ครับใช่
อันนี้
ใช่จริงครับจริงครับ
ใช่ครับผม
ครับ ก็มีตรงไหนที่เรา มีคอมเมนต์อะไรนิดหน่อยทางนี้ก็จะเก็บให้เรียบร้อยเลยครับครับ
ครับผมโอเคยังไงผมก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะพี่แล้วก็ขอให้ใช้รถ ขอให้มีความสุข happy ตลอดเลยอันนี้ก็งวดนี้ก็จัดมาเลยครับผม7883ออก83จัดมาให้เลยรับโชคไปเลย
น่าจะ ดวงโงเห้งตรงกันครับรับก็ได้เลยครับ
<laughs> รับ ครับผม
ครับผม ครับผม
โอเคครับพี่ยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตต้องขอบคุณพี่สรนันท์มากเลยครับผมถ้าที่มาอุดหนุนกันครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
คงจะมีคันต่อไปอีกสักคันนะครับ
มีคันต่อไปอีก
ครับไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
จัดมาเลยครับพี่ถ้าเกิดมีเพื่อนใครสนใจฝากคิดถึงผมให้หน่อยนะ
ครับผมน่า มีครับมีครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณมากครับ